ยกให้วิวแม่น้ำกลางหมู่บ้านดาวอสนะคะ เป็นวิวที่สวยที่สุดของวันนี้ของแขนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะแขอยู่ที่เมืองดาวอสนะคะ เป็นเมืองน่ารักน่ารักที่อยู่แถวเมืองคูเซนต์มอริสนะคะ แถวนี้เป็นอะไรที่สวยงามมากๆ วันนี้นะคะ แขได้ยินคนสวิตนะบอกมานะ แขถามคนสวิตว่า เฮ้ยเนี่ยอยากจะไปเที่ยวที่ unseen unseen ที่สวิตที่ไม่ค่อยมีคนรู้จักแล้วก็ไปเที่ยวกันเนี่ยที่ไหนสวยๆบ้าง คนสวิตเขาก็แนะนำแขว่ามาเที่ยวที่เมืองดาวอส แขก็เลยบอกเฮ้ยดาวอสคืออะไรเคยได้ยินชื่อแบบนิดๆหน่อยๆนะ วันนี้นะคะเป็นโอกาสอันดีที่ฟ้าเปิดทั้งอาทิตย์นะคะ แขก็เลยอยากจะมาเที่ยวที่เมืองนี้ว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้าง แต่ที่แน่ๆนะคะเขามีทะเลสาบที่กลายเป็นน้ำแข็ง เดี๋ยวเราไปดูทะเลสาบกันก่อนดีกว่าค่ะทุกคนเลย ทุกคนตอนนี้นะคะ แขอยู่กับอุณหภูมิลบเก้าองศาที่เมืองดาวอสคือมันหนาวมากๆ ตอนนี้นะคะรองเท้าแขจมไปกับหิมะแล้ว เย็นมากๆเลย สถานที่ท่องเที่ยวที่เวลาแข search ที่ดาวอสมานะเขาบอกว่าควรจะไปเที่ยวที่ทะเลสาบแล้วระหว่างที่แขเดินทะเลสาบอยู่ตอนนี้นะคะ แขเห็นคนแบบเยอะมากๆที่มาเดินเล่นที่ทะเลสาบตรงนี้ ซึ่งแขก็เลยอ่ะเดี๋ยววันนี้นะคะ แขจะพาทุกคนมา hiking เดินเล่นรอบๆทะเลสาบแต่ว่าตอนนี้จะรอดไหม ถุงเท้าเปียกแล้วทุกคน โอ้ my god หนาวมาก ถอดถุงมือไม่ได้เลย ถอดแค่ สามสิบ วิอะทุกคนก็แข็งแล้วโห จะบ้าตายวันนี้จะรอดไหมแค่ว่าแขอยู่ได้ไม่เกิน สอง ชั่วโมงดูดิ เดี๋ยวมาลุยกัน ทุกคนวันนี้นะคะ แขมีเป้าหมายคือจะเดินทางท่องเที่ยวนะคะ รอบๆทะเลสาบตรงนี้ทั้งหมดเลย เดี๋ยวไปดูว่าเราจะเดินได้ไหม ต้องบอกว่าเมืองดาวอสเนี่ยเป็นเมืองที่คนไทยไม่ค่อยรู้จักกันเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าชาวต่างชาตินะคะจะรู้จักเมืองนี้ในฐานะที่เป็นเมืองที่มีผู้นำระดับโลกนะคะ มาประชุมกัน เช่นบารักโอบามาหรือว่าจะเป็นมาร์คซักเกอร์เบิร์กนะคะ เพราะว่าสวิตเซอร์แลนด์หรือว่าเมืองดาวอสแห่งนี้เนี่ยเป็นเมืองที่มีความปลอดภัย มากๆ ก็อย่างที่ทุกคนรู้นะคะสวิตเซอร์แลนด์เป็นประเทศที่เป็นกลางนะคะ เวลาจะมีประชุมมีอะไรอย่างเงี้ยส่วนมากเขาจะเลือกที่นี่นะคะ เพราะว่าเป็นประเทศที่ค่อนข้างปลอดภัยแล้วก็เป็นกลาง แล้วจะบอกว่าเมืองนี้คนที่มาบุกเบิกเป็นคนแรกเนี่ยเป็นชาวเนเธอร์แลนด์นะคะ ไม่ใช่ชาวสวิสเพราะว่ากันว่าสมัยก่อนเนี่ยมันไม่มีแบบว่าคนรักษาโรคหอบหืดเขาก็เลยมาบุกเบิกมาตั้งศูนย์เหมือนกับรักษาโรคหอบหืด เพราะว่าที่สวิตเซอร์แลนด์ที่เมืองนี้เป็นเมืองที่แบบมีอากาศที่บริสุทธิ์มากๆเพราะคนที่เป็นโรคหอบหืดเนี่ยเขามารักษากันที่นี่นะคะเขาก็หายมันก็เลยเริ่มโด่งดังขึ้นมานะคะ
และที่สวิตเลือกเมืองดาโวสเป็นที่ประชุมผู้นำระดับโลกนะ เพราะเขาต้องการให้การประชุมมีประสิทธิภาพสูงสุด ซึ่งสมัยก่อนนะคะ เขาเคยจัดที่เมืองซูริก แต่ว่าสิ่งรบกวนมันเยอะ เช่นใกล้แหล่งท่องเที่ยว แต่พอย้ายมาอยู่ที่นี่นะคะ คือมันห่างไกลทุกสิ่งเลย มีแต่ธรรมชาติ อย่างช่วงล่าสุดนะคะ ผู้นำมาประชุมกันประมาณ สามพัน คนนะ อากาศข้างนอกก็ติดลบ สิบ องศาเลย คนก็ไม่ไปไหนกันนะคะ อยู่กันแต่ข้างในสถานที่ประชุม นี่มันเป็นกลยุทธ์ที่เยี่ยมจริงๆ และข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นการสร้างรายได้ให้กับโรงแรมและคนในเมืองนี้ด้วย สวิตเนี่ยเขาต้องการกระจายรายได้จ้า
สถานีกระเช้าที่สถานีรินฮอร์นะคะ ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่คนชอบมาเล่นสกีกันนะคะ มาที่เมืองสวิตนะคะ ไม่ว่าจะไปหมู่บ้านไหน โดยเฉพาะที่หมู่บ้านดาวอสอย่างนี้นะคะ ได้ยินมาว่าค่าแบบว่าเขาสกีรีสอร์ทที่นี่ราคาจะแพงกว่าปกติถึง สาม เท่าในช่วงสกีนะคะ เพราะว่าบริเวณแถวๆนี้ก็คือมีจุดให้เล่นสกีแบบเยอะมากๆ มี slope เยอะมากๆค่ะทุกคน แต่ว่าแขเนี่ยไม่ถนัดนะ กลัวความสูงแล้วก็กลัวความเร็วด้วย อันนี้ขอผ่านจ้า บรรยากาศที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่นี้นะคะ นี่คือเมืองดาวอสสถานีแพลต แพลตที่แปลว่าสถานีนะคะ ตรงนี้ คนมาดูความน่ารักของเมืองดาวอสนะคะ ที่เขาจะมีแม่น้ำนะคะ อยู่ท่ามกลางเมืองแบบนี้ทุกคน โอ้โห แขบอกเลยนะ มันเป็นบรรยากาศที่สวยงามมากๆ นี่ค่ะ โดยแม่น้ำตรงนี้นะคะ เราสามารถนะคะนั่งรถไฟจากสถานีดาวอสแพลตนะคะ ตรงนี้ แล้วก็เดินข้ามมาได้เลยค่ะ ทุกคนมันง่ายมาก แล้วแขจะบอกว่ากิจกรรมที่ดีที่สุดของแขในวันนี้ก็คือการเดินเลาะเล่นริมแม่น้ำดาวอสแค่นี้ก็มีความสุขมากๆแล้วทุกคนมันดีงามมาก และมาดูกิจกรรมที่อยู่ตรงนี้ คนเยอะมาก คนแน่นมาก รถคืออ่ะให้ดูรถจอดเต็มทุกที่ คือที่นี่นะคะ เป็นสถานที่ที่เล่นสกีรีสอร์ทที่แบบมีราคาสูงมาก แพงกว่าราคาปกตินะ พวกโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยมากขึ้นถึงสามเท่านะคะ ทุกคนเออมันเลิศนะ เดี๋ยวพาไปดูกันดีกว่าว่าที่นี่มีอะไรให้น่าเล่นบ้างไป นี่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 เด็กๆชอบนะคะ ตัวนี้เหมือนอารมณ์เหมือนอะไรเนี่ย ดึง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 นะคะ โอ้โห น่าเล่นมากค่ะ และตรงโน้นนะคะก็เป็นสกีค่ะ ดึงเราขึ้นไปบนเขาแล้วก็ลงมาอย่างนี้นะคะ ทุกคนมันดีงาม สิ่งที่แขชอบมากที่สุดก็คือสะพานข้ามแม่น้ำซึ่งมีเยอะมากลองดูนะคะทุกคน ไปยาวไปเลยอุ้ยดีงาม นี่ชอบสุดตรงนี้บอกเลยว่าวิวสวยมากค่ะ ขอถ่ายรูปก่อนนะ
สำหรับแขนะคะ แขว่าที่ดาโวสเนี่ยในช่วง winter เนี่ยเป็นช่วงที่น่าเที่ยวที่สุดแล้ว เพราะที่เมืองดาโวสนะคะเป็นหนึ่งในสกีรีสอร์ทที่มีชื่อเสียงที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เพราะที่หมู่บ้านแห่งนี้นะคะมีลานสกีที่ลงเขายาวกว่า สามร้อยยี่สิบ เมตร ในพื้นที่ที่เล่นสกี หก แห่ง ซึ่งทุก หก แห่งนะคะมีระบบขนส่งที่มีประสิทธิภาพมากๆไปยังเนินเขานี่เลยทำให้เมืองดาวอสนะคะเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่น่าสนใจมากๆสำหรับคนที่ชอบเล่นสกี เพราะฉะนั้นถ้าใคร plan มาเที่ยวที่ดาวอสแล้วก็มาเล่นสกีนะคะ แนะนำให้จองโรงแรมล่วงหน้าเนิ่นๆเลย เพราะว่าราคาสูงมากและอาจจะไม่ว่างด้วยจ้า
ทุกคนวันนี้นะคะ แขยกให้วิวแม่น้ำกลางหมู่บ้านดาวอสนะคะ เป็นวิวที่สวยที่สุดของวันนี้ของแขนะคะ ดาวอสเนี่ยเป็นอีกหนึ่งเมืองที่แบบน่ามาเที่ยวมากๆ เพราะเมืองนี้นอกจากจะน่ารัก แล้วยังเป็นสถานที่ที่คนมาเล่นสกีเยอะมาก ไม่มีน่าเบื่อแน่นอนค่ะ เพราะเขามีทั้งร้านอาหารผับบาร์มีทุกอย่างครบครันที่เมืองนี้นะคะ แขบอกเลยว่าถ้าใครที่แบบว่าอยากมาอยู่หมู่บ้านที่เป็นสกีรีสอร์ทอยากมาเล่นหิมะ อยากมาเล่นสกี แขแนะนำว่าเมืองนี้เป็นเมืองที่น่ามามากๆ เพราะระหว่างทางที่เรามานะคะ เราจะเจอวิวที่แบบว่าเป็นเส้นทางสายมรดกโลก คือมันสวยงามจริงๆค่ะทุกคนแขบอกเลยว่าไม่ได้อวยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศตอนกลับดีกว่า แต่ยังไงวันนี้นะคะลบสิบองศาแขอยู่ไม่ไหวแล้วต้องขอกลับก่อนนะคะ ทุกคนมันหนาวมากจริงๆบ๊ายบายค่ะทุกคนมาเที่ยวกันเยอะๆนะดาวอสคือน่ารักมากจริงๆ